ประตูปิดได้ไม่หมดนะครับ นี่ด้านซ้าย หน้าหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะกดรีโมทนะครับ เห็นไหมครับ ได้แค่ ประตูหน้านะครับ ประตูหลังไม่ได้นะครับกดรีโมทไม่ได้นะครับ หน้าเปิดปิดได้นะครับ ส่วนด้านขวาก็นี่นะครับ ด้านคนขับนะครับ ประตูหน้านะครับ เปิดได้นะครับ ปิดได้นะครับ เปิดได้นะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนมอเตอร์เซ็นทรัลล็อคประตูด้านหลังคนขับด้านซ้ายมือนะครับของ Honda City 2003 ถ้าท่านมีปัญหาเกี่ยวกับประตูรถยนต์ของท่านเซ็นทรัลล็อคไม่ทำงานดูคลิปนี้ให้จบนะครับดูคลิปนี้จบแล้วท่านจะได้แก้ไขปัญหาด้วยตัวเองไม่ต้องไปให้ช่างทำไม่ต้องเสียตังค์นะครับเริ่มต้นด้วยการใช้ไขควงปากแบนนะครับงัดด้านหลังเขี้ยวของมือจับนะครับ แล้วก็ใช้มือ ค่อยๆแงะนะครับจากด้านบนนะครับ แงะไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหลุดออกมาหมดนะครับแต่ระวังนะครับเดี๋ยวเขี้ยวจะหักนะครับเขี้ยวมีทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ ดูภาพตามที่ผมกำลังงัดให้ดูนะครับ ด้านบนออกแล้วก็ค่อยๆแงะจากด้านล่างนะครับ ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเขี้ยว อาจจะหักได้ถ้าไม่ระวังนะครับ นี่นะครับด้านหน้าก็มีเขี้ยวตัวหนึ่งนะครับเอาไว้ล็อกนะครับหลังจากนั้นก็งัด ฝาครอบด้านบนของกรอบประตูนะครับ เสร็จแล้วมาคลายน็อต ที่คันโยกเปิดประตูนะครับ ดันไปข้างหน้านิดนึงนะครับเพราะมีเขี้ยวล็อกอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ถอดสลักด้านในนะครับจะมีที่ล็อกอยู่นะครับเห็นไหมครับ สีฟ้าๆนะครับ ดึงแขนจับออกมานะครับ หลังจากนั้นถอดน็อตเกลียว2ตัวที่ยึดอยู่ที่ใต้ที่วางแขนครับ ใช้ไขควงปากแบนงัด ฝาครอบประตูออกจากแผงประตูจากด้านล่างครับ เสร็จแล้วใช้มือสอดเข้าไปแล้วก็ดึงไปนะครับจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ เสร็จแล้วก็สามารถยกประตูออกนะครับ หลังจากนั้นทำการถอดสลักเพื่อเอาพลาสติกกันน้ำออกจาก บานประตูนะครับ มี2ตัวนะครับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับแล้วก็ถอด แผ่นพลาสติกออกได้เลยนะครับจากนั้นถอดน็อตเกลียวที่ยึดรางที่ใส่แขนคันโยกที่เปิดประตูและแขนที่ล็อกประตูครับ ถอดน็อตยางขอบกระจกออกจากรางครับ เป็นน็อตเบอร์ 10 ครับ ถอดน็อตเกลียว2ตัวที่ยึดฝาปิดขอบประตูด้านนอกครับเอาฝาครอบขอบกระจกด้านนอกออกด้วยการดึงจากด้านล่างไปข้างหลังแล้วก็ ด้านบนไปข้างหน้าครับเห็นไหมครับมี เขี้ยวอยู่นะครับถ้า ไม่ทำอย่างที่ว่าเขี้ยวอาจจะหักก็ได้นะครับ หลังจากนั้นขันน็อตเบอร์ 10 ที่ยึด รางขอบกระจกด้านหลังออกครับ แล้วทำการถอดยางขอบกระจกออกจากรางช่วงบนและขอบประตูบนด้านหลังครึ่งหนึ่งครับ ดึงรางขอบกระจกออกทางด้านบนของประตูครับ แล้วก็ ถอด ยางขอบกระจกออกจากรางทั้งหมดเลยครับ นำยางขอบกระจกใส่ที่ขอบประตูด้านบนให้เรียบร้อยครับ จากนั้นทำการเลื่อนกระจกขึ้นให้สุดเลยครับ ถอดแขนล็อกประตูออกจากที่กดเปิดปิดครับ ถอดน็อต3ตัวที่ยึดชุดล็อกประตูออกจากบานประตูครับ เอาชุดล็อกประตูออกจากบานประตูได้เลยนะครับ ถอดที่วางแขนออกจากฝาครอบประตูครับ ด้วยการถอดน็อตเกลียว6ตัวครับ ทำการถอด ชุดมอเตอร์ central lock ออกจากชุดล็อกประตูครับ ถอดแขนที่เปิดปิดสำหรับล็อกประตูออกครับแล้วตามด้วยแขนคันโยกเปิดประตูครับถอดน็อตยึดมอเตอร์2ตัวออกจากที่ล็อกประตูครับ จุดนี้เจาะรูไว้ยึดน็อตเบอร์ 8 ครับ เผาไฟไขควงที่มีขนาดเท่า โบลต์ของน็อตเบอร์ 8 สามารถใส่เข้าไปได้ครับ กดตรงๆให้ไขควงทะลุทั้งสองด้านเลยครับ ทำการเผาเกียงเหล็กให้ร้อนเพื่อทำการแซะฝาครอบพลาสติกออกจากชุดมอเตอร์ครับกดลงอย่าให้เกิน 5 มิลนะครับเพราะว่าอาจจะทำความเสียหายให้กับอุปกรณ์ด้านในได้ ทำการแซะให้รอบเลยนะครับ นำมีดไปวางในร่องที่ได้ทำการแซะไว้แล้วแล้วก็ใช้ค้อนเคาะลงไปเพื่อทำการแยกพลาสติกครอบทั้งสองด้านออกจากกัน นี่ครับด้านในชุดมอเตอร์ central lock นะครับจะมีเฟืองหนอนแล้วก็เฟืองสะพานโดยที่มอเตอร์จะยึดกับเฟืองหนอนและมีขั้วปลั๊กตัวผู้ที่สามารถถอดออกจากมอเตอร์ได้ แกนโลหะและมอเตอร์สามารถถอดออกจากเฟืองหนอนได้ นี่ครับมอเตอร์ตัวใหม่ที่ผมซื้อจาก Shopee ราคา 190 บาทครับ นำเฟืองหนอนมาประกอบกับมอเตอร์ตัวใหม่แล้วนำแกนโลหะประกอบกับเฟืองหนอน นำขั้วปลั๊กตัวผู้เสียบเข้าไปกับมอเตอร์ ต้องกดเข้าไปแรงๆนะครับไม่งั้นไม่เข้านะครับ เสร็จแล้วก็นำไปประกอบกับฝาครอบครับ นำฝาครอบอีกด้านหนึ่งมาประกบ นำโบลต์และน็อตเบอร์ 8 มายึดฝาทั้งสองบ้านให้ติดกันครับ ขันแค่ให้พอตึงนะครับอย่าขันแน่นมากเพราะจะทำให้เกลียวและอุปกรณ์ภายในเบียดกับฝาได้ครับ นำไปต่อกับสายไฟชุดควบคุมเพื่อทดสอบดูว่ามอเตอร์ที่ประกอบขึ้นใหม่ทำงานหรือไม่ เมื่อชุดมอเตอร์ทำงานเป็นปกติแล้วก็เอาซิลิโคนมาอุด รอยต่อระหว่างฝาทั้งสองเพื่อไม่ให้ความชื้นและน้ำเข้าไป อย่าลืมปิดที่หัวน็อตเบอร์ 8 ที่เราเจาะเข้าไปใหม่ด้วยนะครับ หลังจากซิลิโคนแห้งดีแล้วก็นำชุดมอเตอร์ไปประกอบกับชุดล็อกประตู นำซิลิโคนไปอุด รอยรั่วที่ยังไม่สนิท เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าได้ 100% นำแขนเปิดปิดล็อก ไปประกอบเข้ากับชุดล็อกประตู ประกอบครอบพลาสติกเข้าไปในที่ ประกอบแขนคันโยกเข้ากับชุดล็อกประตูให้เรียบร้อย นำชุด central lock ไปประกอบกับประตูรถด้วยการใช้น็อตยึด3ตัวให้แน่นหนา นำแขนที่เปิดปิดล็อกให้เข้าที่แล้วก็นำแขนคันโยกให้เข้าที่เช่นกันหลังจากนั้นก็นำแขนล็อก ยึดกับที่เปิดปิดล็อกให้เรียบร้อย ไขกระจกรถลงให้สุด นำยางขอบกระจกใส่ลงไปในรางขอบกระจก สอดรางขอบกระจกเข้าไปในประตูจากด้านบน ใส่ยางขอบกระจกเข้ากับกรอบประตูด้านบนให้เรียบร้อย ขันน็อตรางขอบกระจกเข้ากับบานประตู ให้ร่องของยางขอบกระจก เข้ากับกระจกให้เรียบร้อยใช้น็อตเบอร์ 10 ขันรางขอบกระจกให้ยึดแน่นกับบานประตูให้แน่นหนา ใส่ฝาครอบขอบกระจก ที่ด้านนอกแล้วขันน็อตเกลียว2ตัวยึดกับบานประตู ไขกระจกรถขึ้นให้สุด ประกอบรางของแขนคันโยกและแขนเปิดปิดล็อกเข้ากับบานประตู นำแผ่นพลาสติกกันน้ำประกอบเข้ากับบานประตูให้เรียบร้อยโดยการใช้สลักยึดหัวท้าย2ตัว นำที่วางแขนประกอบเข้ากับฝาครอบบานประตู เอาฝาครอบไปประกอบกับบานประตูแล้วล็อกให้แน่นหนา กดฝาครอบให้ลิ่มพลาสติกติดแน่นเข้ากับบานประตู นำคันโยกเปิดประตูประกอบเข้ากับแขนคันโยก แล้วนำแขนคันโยกใส่เข้าไปในฝาครอบบานประตู นำน็อตเกลียวยึดเข้ากับฝาครอบบานประตูให้เรียบร้อย ใส่ฝาครอบยางขอบกระจกด้านใน สุดท้ายก็ปิดฝาครอบที่วางแขนด้วยการให้เขี้ยวด้านหลังและด้านหน้าเข้าล็อก แล้วเขี้ยวอื่นๆสามารถกดเข้าไปได้เลย เห็นไหมครับ Central lock ของประตูด้านซ้ายมือหลังคนขับ ทำงานเรียบร้อยแล้วครับด้วยราคาเพียง190 บาท ไม่ต้องพึ่งช่างไม่ต้องอาศัยใครทำด้วยตัวเองได้ครับ หวังว่าทุกคนทำได้นะครับ
ถ้าท่านชอบคลิปนี้โปรดกด ไลค์ ถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์กับคนที่ท่านรักและคนที่ท่านหวังดีโปรดกด แชร์ และถ้าท่านคิดว่าช่องนี้พอมีประโยชน์กับชีวิตท่านบ้างโปรดกดติดตามได้เลยนะครับ